หมอลำคู่บุญ แพรวพราวแสงทอง กับเด่นชัยวงศ์สามารถบุเจ้าขา ล่าสุดนะฮะอาจารย์สมจิตรบ่อทองนะฮะศิลปินกุหลาบแดง ได้กล่าวถึงคุณแพรวพราวแสงทองและก็กับคุณเด่นชัยวงศ์สามารถบุเจ้าขา เนาะเออเพิ่นก็ยกย่องว่าเป็นหมอลำคู่บุญหมอลำนะเออเก่งมีคุณภาพมีความสามารถบุเจ้าขาเนาะมาเพิ่นเว้ากันเพิ่นเว้าว่าจังใดนะฮะมาฟังกันเต็มๆจากอาจารย์สมจิตรบ่อทองนะฮะศิลปินกุหลาบแดงมุเจ้าขา นี่คือนักแสดงหมอลำซิ่งที่ถูกคู่ที่ได้ โคจรมาพบกันอีกครั้ง ถือว่าเป็นหมอลำซิ่งคู่เอกก็ว่าได้ บทมันจะดีจะเด่นมันก็ดีก็เด่นเหมือนเดิม เขาเรียกว่าหมอลำคู่บุญ ถือว่านายห่างประจักษ์ชัยนะฮะ แห่งท็อปไลน์ไดมอนด์ยังมีเพชรเม็ดงามน้ำดีไว้อวดแฟนๆอีกคู่หนึ่ง ที่บ่จางหายไปจากวงการ สู่เด้ออีหลาแพ้ว บักลาเด่น พวกโตมีความสามารถหลายอย่าง อย่าถิ่มไปซื่อๆกับกาลเวลา สร้างชื่อเสียงให้กับพอ ทวีชัยท็อปไลน์ ให้เล่าปื้มอีกเทื่อหนึ่งแหน่ จังแม่นเล่าเห็ดน้ำลูกน้ำเต่าในวงการมาดีมาตลอด พากันสรรหาเอาเด้อลูกเล่นใหม่ๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำเด้อลา เด่นชัยวงศ์สามารถกับแพรวพราวแสงทองนะฮะมุเจ้าขานะพุ่นคอผมสมจิตเพิ่นก็เว้าไว้แบบนี้เนาะเพิ่นมีความสามารถบุเจ้าขานะฮะช่วงนี้ก็สิเห็นเพิ่นขึ้นเวทีร่วมกันบ่อยๆ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจอยู่นะฮะเออบางมองกับคนหลายบางมองกับคนหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดา แฟนคลับแฟนเพลงก็สิว่างก็สิบ่ว่างแตกต่างกันไปเนาะเสียให้มีตลอดก็สิเป็นไปบ่ได้บุเจ้าขานะฮะทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะกับเบิงนะฮะสอบผู้ใดมักผู้ใดกับเบิงผู้นั้นนะคะบ่มักบ่สอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้ออย่าคอมเมนต์ในให้มันเสียมกเสียใจนะฮะสำหรับผู้เล่าเรื่องเล่าข่าวอย่างหนู ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณนะฮะช่อง Facebook ของคุณพ่อสมจิตบ่อทองนะคะ